บทที่ ยี่สิบเอ็ด ร้านสมปรารถนา ผมกำลังกำแบงก์เก่าๆในมือแน่น เหงื่อชุ่มที่ฝ่ามือนำเอากลิ่นเหม็นของใบห้าร้อยและใบร้อยระเหยปนออกมาในบรรยากาศทึมทึบของห้องขนาดเล็ก ชายที่ยืนหลังเคาน์เตอร์มองผมอย่างพินิจ เขาเป็นผู้ชาย แต่ดูจะไม่ยี่หระกับเงินจำนวนจิ๊บจ้อยในมือ ด้วยการชำเลืองมองเพียงปราดเดียวขณะที่ผมผลักประตูครึ่งไม้ครึ่งกระจกบานคร่ำคร่าเข้ามา เขาก็สามารถยืดไหล่เชิดคางได้ทันที กลับไปตัดสินใจใหม่ก็ยังไม่สายนะ เขาใช้ไม้ขนไก่สีน้ำตาลแดงด้ามทำด้วยหวายปัดฝุ่นที่เกาะบนโหลแก้วยาดอง ในนั้นมีงูอ้วนสั้นขนาดแขนขดตัวซีดขาวอยู่ในของเหลวที่น่าจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ ผมสงสัยว่าเคยมีใครตักน้ำสีชาในโหลขึ้นดื่มบ้างไหม หรือมันจะเป็นเพียงงูปลอมแช่น้ำชาให้ดูขลังเท่านั้น ลูกแก้วขนาดใหญ่เท่าลูกแตงโมที่มีประกายไฟฟ้าแรงสูงพุ่งแปลบปลาบอยู่ภายในเหมือนงูยักษ์ ยิ่งทำให้บรรยากาศออกไปทางร้านขายเครื่องมายากลมากกว่า แต่ผมรู้ว่าที่นี่คือของจริง ผมสืบจนแน่ใจก่อนมา หาไม่แล้วผมคงไม่ถอนเงินในธนาคารที่เหลือทั้งหมดติดมือมาด้วยเป็นแน่ ไม่ ผมต้องการมัน ผมพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่นเครือ แต่น้ำตาเจ้ากรรมกลับเอ่อที่ขอบตา ผมรีบเสไปมองนกแสกที่ถูกสตัฟบนหิ้ง มันถูกจัดให้อยู่ในท่ากลางปีก กรงเล็บจับงูเห่าเคราะห์ร้าย ดูห่อเหี่ยวเหมือนตัวผมเองขณะนี้ คุณจะขายให้ผมได้ไหม ผมกลั้นหายใจรอฟังคำตอบ มันคือความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่ผมเหลืออยู่ตอนนี้ เขายิ้มนิดๆที่มุมปาก เหมือนคนถือไพ่เหนือกว่า ไม่รีบร้อนที่จะตอบ ยื่นมือปัดฝุ่นตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อย ใครแนะนำให้คุณมาที่นี่ ดูเหมือนจะลืมคำถามที่ผมเฝ้าคอยคำตอบด้วยความอดทนไปเสียแล้ว เอ่อ เพื่อนสนิทของผม ตอนนี้เขาไปได้ดีแล้ว สมปรารถนาทุกประการ เขาเป็นลูกค้าคนหนึ่งของคุณ ผมใจหายเมื่อคิดถึง แต่ใครล่ะจะหลบพ้น ขอแต่เพียงสมปรารถนาในวาระสุดท้ายก็บุญอักโขแล้ว คุณเชื่อหรือ มันอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ เขาถามเหมือนลองใจ การที่คนใกล้ตายจะกลายเป็นนักประพันธ์ยิ่งใหญ่ในเวลาเพียงเดือนเดียวไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ผมกล่าวอย่างมั่นใจ ผมรู้จักเขาดี ก่อนหน้านั้นเขาเขียนแม้แต่พินัยกรรมยังวกวนอ่านไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อมาหาคุณ เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ชายวัยกลางคนหัวเราะเบาๆอย่างภูมิใจ เรียวหนวดเป็นเส้นตรงจากการขลิบประณีตกระตุกนิดๆผิวขาวซีดยิ่งดูซีดไปอีกจากเสื้อคลุมผ้าต่วนสีแดงเข้มเป็นมัน คุณจะขายให้ผมได้ไหม ผมถามซ้ำเหมือนกระซิบ กำเงินในอุ้งมือแน่นจนรู้สึกถึงเล็บคมกำลังจิกฝ่ามือเป็นรอย เขาหัวเราะอีก เพื่อนของคุณเป็นคนรวยทีเดียว ใช่ ผมจำได้ดี เขากล้าจ่ายตามราคามาตรฐานโดยไม่ต่อรอง ก็สมน้ำสมเนื้อดีอยู่ไม่ใช่หรือกับสิ่งที่ปรารถนา ผมรู้สึกตัวหดลีบเล็กขณะตอบว่าใช่ อยากเอาเงินจำนวนน้อยนิดในมือยัดใส่กระเป๋าและวิ่งหนีไปเสียจากที่นี่ แต่ดูเหมือนเขาจะรู้ใจ เออ เขาทอดถอนใจเสียงยาว อันที่จริงพอตายไป เงินสักบาทก็หาเอาติดตัวไปได้ไหม ยามอยู่นี่สิ รู้จักหารู้จักใช้ ก็ก่อประโยชน์ให้ตัวเองทั้งยามอยู่และยามจาก คุณเคยรู้ไหมว่า ร้านเราก่อตั้งมาหลายศตวรรษแล้ว ไม่เคยมีสาขาอื่น คนมีชื่อเสียงมากมาย ผมหมายถึงคนรวยนะ เคยมาใช้บริการของเราทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสตาลินฮิตเลอร์นโปเลียน เราย้ายร้านไปเรื่อยๆ เขาเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนดื่มด่ำอยู่กับความสำเร็จ ร้านนี้เป็นมรดกตกทอดมาหรือครับ เขาหัวเราะดูแคลน ไม่หรอก ผมดำเนินกิจการเองมาโดยตลอด ผมเดาอายุเขาไม่ออก แสงสีเหลืองจากโคมไฟทังสเตนหลอกตา ดูเหมือนแก่กว่าผมไม่เกินสิบปี ทุกคนมีความปรารถนา ผมเองก็มีความปรารถนา และมันก็ได้ผล ผมจึงได้เปิดร้านสมปรารถนาขึ้นไง เขาผายมือไปที่ป้าย ผมขนลุกเมื่อนึกถึงอายุที่แท้จริงของเขา พอเดาออกว่าความปรารถนาของเขาคืออะไร แต่บางครั้งสิ่งที่เราปรารถนาเราได้มันมาสมใจแล้วจึงรู้ว่าเราไม่ควรปรารถนาไขว่คว้าหามันมาเลย ถ้าถอยเวลากลับไปได้ บางที ผมสาบานได้ว่า มองเห็นแววตาแห่งความปวดร้าวฉายบนสีหน้า เราจะไม่มีวันเรียกร้องเช่นนั้นเลย เขาจ้องตาผม พูดเหมือนกระซิบ ฉะนั้น จงคิดให้ดี ก่อนที่จะเอ่ยปากขอซื้อสินค้าของเรา ผมรู้สึกกลัว เหงื่อเย็นเยียบไหลออกจากฝ่ามืออีก เอ่อ คือ เอ่อ ผมตัดสินใจดีแล้ว เขาคงไม่รู้หรอกว่า ผมคิดถึงเรื่องนี้มาเป็นเดือน หลังการตายของประวิตร ผมเฝ้าดูตั้งแต่ครั้งที่ประวิตรกลับมาหาหมอที่โรงพยาบาลตามกำหนดนัด พร้อมความสุขฉายในแววตา มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดอย่างที่ไม่อาจหาได้เลยในผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะเริ่มต้น ผมเฝ้ามองเพื่อนร่วมชะตาชีวิตด้วยความพิศวง เขาพร่ำพรรณนาถึงร้านสมปรารถนา ทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลืออยู่แลกความสำเร็จในชีวิต เขากล้าตัดสินใจสมกับเป็นนักธุรกิจไฟแรง ถ้าเขายังอยู่ แต่ก็ช่างมันเถอะ ประวิตรเป็นลูกคนรวยที่สร้างเงินได้ด้วยเงิน ผมเป็นไอ้งั่ง เด็กสลัมที่กระเสือกกระสนหาเงิน เรียนหนังสือจบปริญญาแล้วก็หางานไม่ได้ ต้องเดินขายของตามหมู่บ้านพอยังชีพ ไปไปมามาเลยขายผงมันซะเลย เวลากลุ้มก็งืดนิดๆหน่อยๆเคยฉีดเข้าเส้นสองครั้ง และนั่นเองที่ผมได้ไวรัสมรณะเข้าสู่ร่างกาย คิดอีกทีก็น่าขำ โรคภัยไข้เจ็บให้ความเสมอภาคกับมนุษย์ มันไม่เคยแบ่งแยกชนชั้น ผมพบประวิตรที่คลินิกนิรนาม และเรากลายเป็นเพื่อนเกลอกัน เราเคยพนันกันเล่นๆว่าใครแสดงอาการก่อนต้องเลี้ยงข้าว หลังจากนั้นสองปี ประวิตรเลี้ยงข้าวผม อาการประวิตรทรุดลงน่าเป็นห่วง สภาพจิตแย่กว่าสภาพร่างกาย เขากลายเป็นคนฉุนเฉียว บางทีก็ร้องไห้น่าเวทนา พูดแต่ว่า ถ้ารู้อย่างนี้ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรเล่า ถ้าทุกคนกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตได้ เราคงมีแต่ความสุข ผมคิดว่าไม่ช้าก็เร็วประวิตรคงฆ่าตัวตาย เขาคลุ้มคลั่งมากขึ้นจนผมเข้าหน้าไม่ติด แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับมาพร้อมกับแววตาเปี่ยมสุข ร้านสมปรารถนาที่จะเปลี่ยนความหวังครั้งสุดท้ายก่อนตายให้กลายเป็นความจริง ผมไม่กล้าออกความเห็นคัดค้าน เวลาของเขาเหลืออีกไม่มากนัก ทำอะไรก็ทำไปเถอะ ขณะที่ผมเองภูมิคุ้มกันลดต่ำน่าใจหาย ประวิตรถอนเงินหมดธนาคารขายหุ้นบริษัทและอสังหาริมทรัพย์ที่มี ผมชักเป็นห่วง ไอ้ร้านบ้านั่นคงต้มตุ๋นเขาจนเปื่อย แต่แล้วเขากลับเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาเขียน เขียน และเขียนเหมือนคนบ้าคลั่ง ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีค่า แล้วความฝันของเขาก็เป็นจริง สำนักพิมพ์ต่างๆแย่งงานเขียนของเขาเหมือนแร้งลง ก่อนตาย ผลงานของประวิตรถูกเสนอเข้าชิงรางวัลซีไรต์ เขาตายอย่างสงบ มีรอยยิ้มประดับใบหน้า คำพูดสุดท้ายที่พูดกับผมคือ ร้าน สม ปรารถนา และบัดนี้ ผมกำลังยืนอยู่ในร้านเก่าแก่ อ้อนวอนให้ชายผู้เย่อหยิ่งขายความปรารถนาให้ผมสักนิดหนึ่ง ผมมีเงินแค่นี้ ผมคลายมือที่เปียกชื้นวางปึกเงินที่ม้วนแน่นเป็นก้อนเหมือนซิก้ามวนโต เขาไม่หยิบมัดเงินขึ้นมานับ ไม่แม้แต่จะชายตาดูเป็นครั้งที่สอง ผมรู้สึกเหมือนว่าเงินของตนเป็นเพียงกองผ้าขี้ริ้วบนโต๊ะหินอ่อน รังแต่จะทำให้โต๊ะสวยงามต้องสกปรก ผม เอ่อ ผมมีแค่นี้จริงๆมันหมดไปกับค่ายา เหมือนมีอะไรจุกคอหอย สมเพชตัวเองจนพูดต่อไม่ได้ น้ำตาพานจะไหล แววตาขำขันฉายเห็นชัด แต่แล้วคงเห็นความละอายในดวงตาผมเขาจึงรีบพูดขึ้นว่า เงินจะมากหรือน้อยก็ไม่สำคัญหรอก มันขึ้นกับสิ่งที่เขาปรารถนาด้วย ผมปรารถนาอะไรหรือ ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลบอกว่า มนุษย์ปรารถนาความสุขพื้นฐานเพื่อการดำรงชีวิตอันได้แก่อาหารอากาศเป็นอันดับแรก ความมั่นคงปลอดภัยเป็นอันดับต่อมา ผมปรารถนาที่จะดำรงอยู่ เหมือนจะรู้ใจเขาชิงพูดขึ้นก่อนว่า คุณไม่อาจปรารถนาในสิ่งที่ขัดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติได้ดอกนะ เช่นว่า คุณกำลังจะตาย เราไม่อาจขายความปรารถนาเพื่อให้ชีวิตรอดแก่คุณได้ สิ่งที่เราขายจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ขัดลิขิตฟ้าดิน มิเช่นนั้นร้านเราคงถูกปิดไปนานแล้ว แสดงว่าร้านคุณไม่ขายชีวิตอมตะ ขาย เราเคยขายครั้งหนึ่งด้วยราคาแพงลิบลับ เขาเงียบไปอึดใจหนึ่ง แต่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรอก และสินค้าก็หมดสต็อกแล้ว คิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ในวงเงิน เขาเหลือบตามองมัน ของคุณเถอะ ที่จริงผมรู้มาก่อนแล้ว ถ้าซื้อได้ ประวิตรคงซื้อมันก่อนผม และเขาคงไม่ตาย เงินของผมพอซื้ออะไรได้บ้าง ผมรีรอที่จะตั้งคำถามนี้ พูดคำว่าเงินของผมด้วยเสียงกระซิบ ไม่กล้าสบตาชายตรงข้าม อืม เป็นคำถามที่ดี ร้านเราชื่อสมปรารถนา นั่นหมายความว่าเราพยายามให้ลูกค้าทุกคน ไม่ว่าจะยากดีมีจน ได้รับโอกาสที่จะสมปรารถนาด้วยกันทั้งนั้น หากเขารู้จักประมาณตน ไม่ปรารถนาอะไรที่เกินเลย และที่สำคัญ ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นการค้า คนกระเป๋าหนักที่ปรารถนาเป็นนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ อาจกลายเป็นวาทยากรชื่อก้องโลก แต่คนกระเป๋าเบาอาจได้เป็นแค่หัวหน้าวงดนตรีประจำโรงเรียนอะไรทำนองนี้ เขาชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ ในตาเหี่ยวจ้องผมเขม็ง คุณปรารถนาอะไรล่ะ มันต้องสมน้ำสมเนื้อกับเงินในกระเป๋าหน่อยนะ เรามีสินค้าสามประเภทหลักให้เลือกคือ ความร่ำรวย อำนาจ และความมีชื่อเสียง ผมนิ่งงัน รู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าตนเองปรารถนาอะไร ความร่ำรวยหรือ เอาไปทำไม ในเมื่อกำลังจะตายในอีกไม่กี่เดือน และผมจะรวยได้สักแค่ไหน ในเมื่อผมมีเงินจ่ายค่าปรารถนาเพียงน้อยนิด ทางร้านคงไม่โง่หยิบขวดสมปรารถนาบรรจุเศรษฐีร้อยล้านยื่นให้ผมหรอก อำนาจหรือ ด้วยเงินเท่านี้ ผมอาจได้เป็นทหารหนุ่มที่ทำรัฐประหารได้เจ็ดวันก่อนถูกนำไปยิงเป้า หรือเป็นรัฐมนตรีที่ถูกจับข้อหาบุกรุกป่าสงวน ความมีชื่อเสียงหรือ ใช่แล้ว ใครๆก็ปรารถนามัน ประวิตรตายอย่างมีความสุขเมื่อเขาได้เป็นนักเขียนชื่อดังสมใจนึก ตัวผมล่ะ อยากได้อะไรก่อนตาย การมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ เป็นที่รู้จักในสังคม ผมปรารถนามัน ผมกล่าวอย่างมั่นใจ คนขายยิ้มน้อยๆ ใช่ ร้อยละแปดสิบของลูกค้าร้านเรา มักจะมาขอซื้อการยอมรับชื่อเสียง เพราะมันปลอดภัยกว่าการซื้ออำนาจ ส่วนความร่ำรวยไม่ค่อยมีใครต้องการหรอก เพราะคนที่มาซื้อความปรารถนาจะต้องมีเงินมาก เขาคงคิดในใจเช่นนั้น เป็นส่วนใหญ่ แล้วคุณอยากได้ชื่อเสียงแบบไหนล่ะ ผมจะได้จัดหาสินค้าให้ใกล้เคียงกับวงเงินของคุณ เขาหยิบกระดาษดินสอขึ้นเตรียมจด เออ ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากมีชื่อเสียงทางใดทางหนึ่งก็ได้ ให้คนส่วนใหญ่รู้จักผมและจารึกชื่อไว้นานๆ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ว่างั้นเถอะ เขาจดยิกยิก ครับ ผมตอบไออาย ถ้าเงินแค่นั้นจะซื้อได้ ผมก็อยากมีชื่อจารึกในประวัติศาสตร์ ของชาติหรือของโลก เอาของชาติก็พอนะ จะได้หาสินค้าให้ง่ายหน่อย พอครับ แล้วเอาประวัติศาสตร์ในด้านไหนล่ะ ศิลปะ การแสดง กฎหมาย การแพทย์ การศาสนา เอาการศาสนาดีกว่าครับ ผมชิงตอบ ผมทำบาปมามาก ถ้าสามารถทำอะไรที่เป็นคุณต่อศาสนาได้ ก็จะเป็นการไถ่บาปได้ในตัว อืม แบบองคุลิมาน ทำนองนั้นแหละครับ ใจผมพองเปี่ยมด้วยความสุข ผมจะได้มีชื่อเสียงระดับองคุลิมานเชียวหรือนี่ ไม่น่าเชื่อเลยว่า วงเงินแค่นี้จะซื้อได้ ก็ไม่แน่หรอก เขาค้นกุกกักในลิ้นชักไม้ข้างฝา ลิ้นชักนี้มีความปรารถนาด้านศาสนากับประวัติศาสตร์ อืม มีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลย เขาหยิบขวดขึ้นทีละขวด ในนั้นบรรจุน้ำยาสีสดใสหลายชนิด ผมใจหายใจคว่ำ เพราะไม่ว่าจะหยิบขวดไหนขึ้นมา เขาก็จะวางกลับคืน สั่นหัว พลางพูดว่าราคานี้ขายไม่ได้ โอ้ นี่ไง ความปรารถนาที่ราคาเหมาะกับเงินในกระเป๋าของคุณพอดี มันปิดฉลากว่าอุทิศตนเพื่อศาสนาและประวัติศาสตร์ชาติไทย ผมมองด้วยความปิติ ผมกำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ แต่เอ ทำไมราคาถูกนัก สงสัยจะติดราคาผิด หรือไม่ก็อยู่ในช่วงลดราคา เอาไงดี หรือว่าจะเก็บไว้ก่อน ลองหาขวดอื่นดูดีกว่า เขาทำท่าจะวางคืน ขายให้ผมเถอะครับ ผมต้องการมัน เขาลังเล มันราคาถูกผิดปกติ ผมไม่อยากขาดทุน อาจอยู่ในช่วงลดราคาอย่างคุณว่า เขายกมันส่องกับแสงไฟ หมุนขวดไปมา อาจเป็นได้ ฉลากเดิมๆไม่มีรอยแกะ เขาเขม้นมองอีกครั้ง เอาก็ได้ ผมขายให้คุณ ผมรีบรับไว้ทันที ผมมีสิทธิ์จะเปิดดูก่อนไหมครับ มันอาจหมดอายุหรือเสื่อมสภาพแล้ว ไม่ได้เด็ดขาด ของเรามีประกัน ถ้าคุณเปิดขวด ความสมปรารถนาจะระเหยออกไปทันที ซื้อแล้วไม่รับคืน แต่คุณยังมีสิทธิ์เปลี่ยนใจนะ ไม่หรอกครับ ผมเอาขวดนี้ ผมเดินออกจากร้านด้วยความกระหยิ่มยินดี ถึงแม้ตายก็จะไม่มีใครตราหน้าว่าไอ้ขี้ยาเป็นเอดตาย แต่ผมจะกลายเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่อุทิศตนเพื่อศาสนา เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยเงินเพียง สองพัน กว่าบาท ผมทนรอให้ออกพ้นซอยที่มืดและแคบร้างผู้คนไม่ไหวแล้ว ผมอยากเสพความสมปรารถนาเดี๋ยวนี้เลย ผมหยุดที่เสาไฟฟ้า หายใจออกจนหมดปอด ขณะหมุนเกลียวเปิดฝา กลิ่นเหม็นเหมือนเนื้อไหม้โชยออกมา ผมรีบสูดดมเต็มปอด นึกแปลกใจว่าความสมปรารถนากลิ่นเช่นนี้หรือ ตัวยาเริ่มออกฤทธิ์ ผมมึนงงจนต้องยึดเกาะเสาไฟฟ้าไว้ หัวสมองแล่นจี มองเห็นเวลาเป็นเช่นกระแสน้ำที่พัดผ่านร่างไป ผมเห็นประวัติศาสตร์ไทย วันนั้นเป็นวันศุกร์เดือนสามขึ้นหนึ่งค่ำปีจอ ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ขุนศรีกนถัดกรมม้า นายทองรัก นายเรือง พากันไปเสี่ยงอธิษฐานในพระอุโบสถวัดครุฑ ใช้ดอกบัวอ่อนคนละดอก อธิษฐานว่าหากใครมีบุญญาธิการสามารถสำเร็จพระโพธิญาณ ขอให้ดอกบัวอ่อนพลันเบ่งบานเถิด ปรากฏต่อมาว่าดอกบัวของนายเรืองบานแต่เพียงดอกเดียว นายเรืองดีใจมาก แน่ใจว่าตนจะสำเร็จพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายเรืองก็ไปกินนอนอยู่ที่ศาลาการประเรียนเก่าวัดอรุณ สมาทานอุโบสถศีล เวลาฟังเทศก็ใช้ผ้าสำลีชุบน้ำมัน พาดที่แขนทั้งสองข้าง จุดไฟบูชาต่างประทีปทุกวัน หลังจากนั้นเจ็ดวันถึงวันศุกร์ขึ้นแปดค่ำ หลังจากฟังเทศจบแล้ว นายเรืองซึ่งนุ่งขาวห่มขาวก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันพันตัวจนรอบ นั่งพับเพียบพนมมือกลางลานดิน แล้วจุดไฟเผาตัวเองจนตาย มีคนหลั่งไหลมาดูมากมายนับหลายร้อย พลางเปล่งเสียงสาธุพร้อมกันขณะไฟลุกท่วมตัว ครั้นถึงเดือนหกปีฉลู ในสมัยรัชกาลที่สอง นายนกก็เผาตัวเองตายที่วัดอรุณราชวรารามอีก ฝูงชนต่างเปล่งเสียงสาธุพร้อมกัน เชื่อว่าเป็นการอุทิศตนเพื่อพระศาสนา ต่อมามีคนปั้นรูปคนทั้งสองไว้หน้าวัดจนทุกวันนี้ ผมร้องลั่นโดยไม่มีเสียง เข้าใจความหมายของกลิ่นเนื้อไหม้ รู้แล้วว่าผมกำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์โดยวิธีใด ผมพยายามดิ้นรนต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่ครอบครองร่างกายผมไว้ แต่ดูเหมือนว่าร่างกายและวิญญาณของผมได้แยกจากกันเสียแล้ว ผมถูกกักขังอยู่ในร่างกายที่ไม่ยอมฟังคำสั่งของตัวเอง สมองหมุนติ้ว ขณะที่เท้าพาตัวผมก้าวเดินไปเรื่อยๆ มุ่งตรงสู่วัดข้างหน้า
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks